แต่ท่านนะท่านท่านอยู่ฝั่งทางโน้นท่านมองตรงนี้ท่านอยู่ตรงนี้ท่านมองตรงนี้ คือด้านหลังเนี่ยเสามันจะเข้ม นะค่อยไล่ไล่มาใกล้ๆพอขึ้นมันค่อยๆสว่างขึ้นสว่างขึ้นสว่าง นะ แล้วที่โคนเสาเนี่ยจะมีภาพประกอบด้วยเขาเรียกว่าฉลาดชาติเงยหน้าขึ้นไปสูงๆนะมันมีสตราวุธ กับมงกุฎสตราวุธมันมีความหมายยังไง ใครเดาได้ไหม สตราวุธ ทำไมพระต้องมีสตราวุธด้วยล่ะ แห่งปัญญาย่อนะ เพราะปัญญาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำลายกิเลสได้ในท้ายที่สุด นะ คือบางคนก็ไม่รู้ว่าทำไมพุทธศาสนาสอนอหิงสาอะไรเนี่ยก็ยังมี มีดมีดาบมีอะไรของคมเต็มไปหมดคือเราต้องอธิบายอย่างนั้นนะฮะว่าจริงๆแล้วมันก็ เป็นความคมทางปัญญา เสาเสาสีดาเนี่ย เนี่ยก็คือเขตสีมา
อ๋อ ก็คือสามารถอยู่ข้างนอกได้ แต่
ห้ามใส่รองเท้า
ได้ได้ถ้าสงฆ์ท่านสะดวกนะแต่ถ้าหากว่ามีการบวชข้างในเนี่ยท่านจะเดินตัดแผลตรงนี้ได้ พวกนี้ก็มีคนกลับ นะเพราะว่าท่านก็อยู่ในหัตถบาทแต่กลายเราเข้ามาในสีมาแต่เราอยู่นอกหัตถบาทนะให้จำเสีย ต่อไป ที่พระเจ้าอยู่หัวท่านท่านเก่งมากนะท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ที่ที่คล่องภาษาอังกฤษนะเอเชียยังไม่มีเลย เอเชียประเทศอื่นยังไม่มีเลยนะ ท่านก็มีมิตรมีสหายที่ยุโรปเยอะนะเช่นพระเจ้านโปเลียนโบนาปาร์ตนะสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียอะไรเงี้ย
รอสี่
รอสี่นะแล้วท่านก็มีพระราชหัตถเลขาแลกกันนะแล้วมีอยู่ปีหนึ่งที่พระเจ้านโปเลียนโบนาปาร์ตเนี่ยสร้างพระรูปพระองค์เองกับพระราชินีมาพระราชทานรัชกาลที่สี่ ท่านเห็นท่านโปรดท่านชอบ ท่านก็เลยคิดที่จะตอบพระกรุณาท่านก็เลยเออเราจะสร้างรูปเราเหมือนกันนะ นะทีนี้ก็ให้จ้างบริษัทชาร์ทรูสที่ประเทศฝรั่งเศสนะฮะ พอทำรูปขึ้นมาสร้างรูปพลาสเตอร์นะนะโอ้ตาเถนยชี
นโปเลียนโดดล้ม
ไม่ใช่ รัชกาลที่สี่ท่านมีซิกแพคอะอยู่หน้าท้อง
มีกล้ามด้วย
นะมีกล้ามเนี่ยโอ้โห แล้วท่านทรงพระร่างเล็กนะนะฮะ รัชกาลที่สี่ท่านดูรูปว่าอะไรวะ นะท่านก็ไม่โปรดนะท่านก็เลยหันมาให้จ้าง ศิลปินไทยมามาทำนะก็ได้สร้าง รูปพลาสเตอร์ซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ใน ตำหนักเพชรซึ่งเราไปดูต่อไปนะฮะ จริงๆท่านมีพระดำริที่จะหล่อเป็นโลหะ แต่ทีนี้เนี่ยหล่อโลหะต้องเอารูปเข้าไฟ นะทีนี้พวกขุนนางทั้งหลายเนี่ยท่านกราบทูลห้ามอย่าได้ทำอย่างนี้เลยเพราะว่าเหมือนเหมือนฆ่าท่านอ่ะนะแล้วสังเกตดูสมัยก่อนที่ผมมาเมืองไทยเนี่ยแม้แต่พระสงฆ์เนี่ยที่เป็นเกจิชื่อดังจะไม่มีท่านก็ต้องล่วงลับไปหมดแล้วถึงจะมีเหรียญโอ้โหเดี๋ยวนี้เขาเขายังไม่ตายไปไหนนะเขามีเหรียญเยอะแยะเนี่ยเกลื่อนตลาดนะ อ่าเดี๋ยวนิมนต์ขึ้นไปข้างบน เป็นยังไงเอกครับ ผมถามว่าสมัยที่ผมบวชใหม่เนี่ยเจ้าวัดในบางเดียวกันไม่มีมันมาจากไหนคนมีทั้งกิเลนมีทั้งสิงโตมีทั้งยินหยางมีผลไม้ที่เป็นมงคลมีดอกไม้ที่เป็นมงคลนะฮะ
ดอกไม้ทำจากอะไร
มันกระเบื้องกระเบื้องนะครับเพราะว่าวัดเนี้ยเป็นวัดที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามดังนั้นเนี่ยเขาจะมีศิลปะจีนเป็นเป็นอันมากนะไม่มีช่อฟ้าใบระกาไม่มี ก็ชั้นนี้เนี่ยเราก็จะมีเทวรูปหกรูปนะ นี่คือพระนารายณ์ถูกต้อง ถัดไปพระศิวะ ถัดไปคนทัน ปัญจสิกขะ วิษณุวิษณุกรรมหรือวสุกรรมก็เรียกแล้วพระพรหม แล้วที่มาก็คือว่าจริงๆแล้วเจดีย์เนี่ยมันสามารถเป็นแผนผังจักรวาลได้เลยนะอย่างเช่นว่ามีรูปภพอรูปภพกามกามรูปวจรอะไรเงี้ยนะฮะ เพราะว่าไอ้เจดีย์มันจะเป็นสัญลักษณ์แห่งนามธรรม ผมมันไม่มีใครวาดภาพได้เลยว่านิพพานมันเป็นยังไงนะก็เป็นตัวทัศน์ตัวแทนนะฮะ ทีนี้อ่านก็ถูกแล้วเนี่ยกามรูปวจรก็จะมีทั้งมนุษย์มีพระพรหมมีคน พระพรหมพระพรหม ไม่ใช่พระพรหมพระนารายณ์มีคนมาถวายสมเด็จแล้วสมเด็จตอนนั้นก็ฝังไว้ที่นี่ เพื่อเพื่อไม่ให้หายนะฮะถ้าวางไว้เฉยๆ
เขาก็ปักก็คือปูนฉาบด้วย
ใช่
สมาธิ
นั่งสมาธิแล้วมีพัดนะแต่พัดหายไปแล้ว เนี่ยเนี่ยมีพัดแบบเนี้ย
พัดหายไปแล้ว
เอาก็ คน มาอย่าให้ผมพูดนะ เดี๋ยวผมจะพูดแรงท่านรับไม่ได้อะแปลว่ากรีกก็ได้พวกกรีกนะฮะหรือเหนือก็ได้เพราะว่าเดิมทีเขาก็มีประเทศราชก็คือล้านนาไทยนะก็นกโยนกก็ไปถึงล้านนาไทยแล้วช้างก็คือล้านช้างอ่าแล้วท่านก็เอาคติความเชื่อของสุโขทัยมาใช้เนี่ยเขาจะมาวางเทียน นะไม่ใช่มาเผาเจดีย์นะแต่มันมาวางเทียนเวลาเรามาไหว้ไหว้พระธาตุเนี่ยจะวางเทียนแล้วพระจอมเนี่ยท่านก็เอาแผนผังเนี่ย พระประธานส่วนมากจะอยู่ในระนาบเดียวกันนะมีพระประธานพระเจดีย์พระวิหารต้นโพอยู่ในระนาบเดียวกันรัชกาลที่สามเนี่ยพ่อเป็นเจ้าพระองค์เดียวกันแต่แม่ก็เป็นสามัญชน นะฮะ ท่านรัชกาลที่สี่ท่านมีศัตรูเยอะและศัตรูหมายเลขหนึ่งของท่านก็คือหม่อมพระพระองค์เจ้าไกรสรบรมคุณรักรณเรศนะ โอ้ คนนี้เนี่ยมันร้าย ชอบไปว่า กล่าว ปล่อย เท็จใส่พระจอมเยอะ นะตอนที่ตอนที่ยังไม่ได้มีวัดบวรนิเวศเนี่ยพระจอมยังอยู่วัดราชาธิวาสเนี่ย หม่อมไกรสอนเออพระเออไกรสอนเนี่ยเขาก็ชอบไปปล่อยข่าวว่าเนี่ยรัชกาลที่สี่เขาหวัง บัลลังก์ถึงจะยุ่งเกี่ยวกับพระอะไรเนี่ยนะรัชกาลที่สามท่านทรงไม่สบายพระราชฤทัยเนี่ยท่านก็เรียกเขาเฝ้า ถามว่าทำไมทำอะไรแล้วทำทำไม พอถวายอธิบายแล้วเนี่ยรัชกาลที่สามท่านท่านทรง ทรงสมนัตนะปิติยินดีถ้าอย่างนั้นเราก็จะ สึกมหานิกายให้หมดเลยให้บวชใหม่เป็นธรรมยุทธ์นะฮะ อ้าวทีนี้ก็รัชกาลที่สี่ท่านห้ามไว้นะว่าจริงๆแล้วมันมันไม่ยุติธรรมเพราะว่า หนึ่งผู้ใดก็บวชอาศัยผ้าเหลือง ยังไงถึงจะถูกบังคับให้บวชใหม่เขาก็จะมีพฤติกรรมอย่างนั้นก็ไม่ได้แก้ปัญหาสองสมัครพระเถระเนี่ยที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในมหานิกายเนี่ยถ้าบวชใหม่ก็ต้องนับหนึ่งใหม่ ก็ใครมาต้องเป็นพระนวกะใหม่นะก็เพราะฉะนั้นเราก็จะเก็บธรรมยุทธ์ไว้เพื่อให้คือตอนนั้นยังไม่ได้เรียกว่าธรรมยุทธ์นะ ก็เก็บเก็บนิกายนี้ไว้เพื่อให้คนที่ตั้งใจศึกษาจริงๆเขาจะได้มีที่ไปเขาจะได้มีที่ปฏิบัติ ถ้าอย่างนั้นก็สมเด็จเจ้าพระยามหาพิชัยญาติมีความคิดว่าถ้าย้าย เจ้าฟ้ามงกุฎหมายถึงว่ารัชกาลที่สามย้ายเจ้าฟ้ามงกุฎมาอยู่ในเขตพระนครอยู่ในกำแพงพระนครไอ้คนที่ปากเสียปากไม่ดีทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะได้หุบ นะเพราะว่าเขาเห็นว่ารัชกาลที่สามท่านรับรองแล้วตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นวันที่ เป็นวันพุธที่สิบเอ็ด เดือนธันวาคม สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็ได้อัญเชิญเจ้าฟ้ามงกุฎนะมาเป็นเจ้าวัดวัดโบริเวศ โดยนั่งขบวนเรือนะก็จะมีเรือตั้งห้าสิบกว่าลำอะไรเงี้ยนะใหญ่โตมากแล้วในคราวนั้นน่ะนิมนต์รัชกาลที่สามนิมนต์ เจ้าฟ้ามงกุฎเข้าไปในวังหน้าให้เลือกของชอบใจสิ่งใด เอาไปได้เลยเพราะตอนนั้นว่างจาก ผู้อยู่อาศัยว่างไม่มีไม่มีอุปราชอยู่ตอนนั้นนะฮะอ่ะ ทีเนี้ย หม่อมไกรสอนเนี่ยพระองค์เจ้าไกรสอนเนี่ย มีจิตใจไม่ไม่ซื่อตรง มีคดีคอร์รัปชัน แล้วมีคนถวายฎีกาจาก เจ้าพระยาจักรนะเป็นชาวมอญเนี่ยเห็น ได้ตัดสินคดีมีลำเอียงก็มากราบทูล ร้องต่อพระ รัชกาลที่สาม รัชกาลที่สามก็เรียกเข้าเฝ้าหม่อมไกรสอนหม่อมไกรสอนเป็นอานะเป็นอาของทั้งสามทั้งสี่ แกคิดว่าเออเราใหญ่โตเราถึงกับเป็นอาของพระเจ้าแผ่นดินคงไม่มีภัยนะโอ้แกคิดผิดนะ อืม แล้วนอกจากคอร์รัปชันแล้วเนี่ยเขาก็มีคดีเนี่ยนะ คือเขาไม่อยู่กับลูกเมีย อันนี้พูดตามตรงนะพูดตามตามพระราชพงศาวดารรัชกาลที่สาม เขาอยู่กับคณะละคร แล้วเขาเป็นประเภทเนี่ยยิงก็ได้ชายก็ดี นะเข้าใจไหมไม่ต้องพูดอธิบายยุยานะเข้าใจนะนะเออ
ลงนี่
ทีนี้รัชกาลที่สามเนี่ยท่านเห็นว่าอุจาด ท่านก็บอกว่า ทำไมไม่อยู่กับลูกเมีย เขาตอบว่าเรื่องของฉัน ฉันจะอยู่กับใครเรื่องของโอ้โห บังอาจ พูดได้ไง รัชกาลที่สามมีรับสั่งว่าแม้แต่ ไกรสอนเดินมาแม้แต่ใบหญ้าใบไม้นี่ เหมือนหน้าหนีหน้ามึงเนี่ยนะโอ้โหเราเขาจะชั่วขนาดไหนนะฮะ ทีเนี้ย จะ ฆ่าเจ้าไม่ได้จะประหารชีวิตเจ้าไม่ได้ต้องถอดจากยศก่อน รัชกาลที่สามก็เลยโปรดเกล้าให้ถอดจากยศ ให้เรียกหม่อมไกรสอนเฉยๆนะแล้วโปรดเกล้าให้ไปประหารชีวิต นะที่วัดปทุมคงคา นะอยู่ใกล้ๆนะ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ใกล้ๆเยาวราชนะนะ แล้ววิธีประหารชีวิตก็คือเอาถุงดำครอบศีรษะนะแล้วทุบด้วยไม้ท่อนจันทร์ แล้วปรากฏว่าไอ้คนที่ทุบเนี่ยเป็นลูกน้องเก่าของหม่อมไกรสอนเขาคงประมาก็ถือไม้ สั่นใช่ครับนะฮะ วับ โอ้ตีผิดที่นะ เสียงแว่วออกมาจากถุงไอ้มึงกูบอกกี่หนแล้วนะมึงไม่ทำแบบไหนเนี่ยเนี่ยเขาก็เจ็บนะ วัดอีกทีนึงก็ตายนะทีนี้ เหตุการณ์นี้เกิด สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด นะพระจอมยังเป็นเจ้าวาดที่นี่ ก็มีชายนิรนามเอาพระพุทธรูปเนี่ยศิลา มา ถวายท่านเจ้าวาดนะฮะแล้วท่านเดินหนีไม่ได้ไม่ได้ให้ชื่อไม่ได้บอกชื่อนะก็ พอถวายเสร็จปุ๊บมีข่าวแว่วมา หม่อมไกรสอนโดนประหารชีวิตแล้วเนี่ยฉันก็เลยตั้งชื่อว่าพระไพรีพินาศไพรีแปลว่าศัตรูพินาศแปลว่าพัง ศัตรูพัง นะ ก็เป็นตำนานที่ที่น่าสนใจนะ แล้วถ้าท่านไปที่วัดปทุมคงคาเนี่ย หินที่ ที่หม่อมไกรสอนโดนประหารชีวิตยังอยู่นะฮะเขาฝังเขามีศาลาเล็กๆเนี่ยใหญ่กว่านี้หน่อยนึง เอาหินเนี่ยไปฝังไว้ในฝา แล้วก็จะมีป้ายชื่อของหม่อมไกรสอนแล้วก็ว่าเกิดปีอะไรตายปีอะไรแต่ไม่ได้พูดถึงว่าโดนประหารชีวิตนะและที่เขาเรียกว่าสนามหลวงสอบสนามหลวงหมายความว่าพระเจ้าแผ่นดินเสด็จไปเป็นประธาน นะ ทีนี้รัชกาลที่สี่ท่านทรงสอบสามประโยครัชกาลที่ที่ที่สามท่านเห็นว่าท่านคล่องนักท่านก็เลยโปรดให้ข้ามไม่ต้องสอบสี่สอบห้าไปเลย รัฐรณเรศลุกขึ้นไปชี้หน้าพระที่นั่งนี่ช่วยกันนี่ โอ้โหกล้านะ กล้าจริงๆอ่าเนี่ยท้ายที่สุดก็โดน มีมีนัดกับท่อนจันทร์กันนะแล้วด้านหลังเนี่ยนะฮะด้านหลังพระอุโบสถเนี่ยท่านจะเห็นมีพระพุทธบาทองค์ที่สองใช่ไหมมีอยู่ในมณฑปนะ ข้างล่างนั่นคือพุทธบาทนะเขาเอาไว้เนี่ยเพื่อบ่งบอกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ แรกการชมนะคือบางทีมัน ทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงไม่ทราบ มันไม่มีลายลักษณ์อักษร ประวัติ ไม่ก็แล้วแต่แต่แต่ละวัดมันไม่เหมือนกันบางที่มันอาจจะไม่มีไม่มีเลยประวัติไม่มีมันกลายเป็นตำนานพูดด้วยปากบางที่โอ้โหโจทย์มามีรายละเอียดมี มี ประวัติตาม อันนี้อันนี้ประวัติตาม ตำนานวัดบวรซึ่งเริ่มตั้งแต่สมัยสมเด็จพระศรีมหาโพธิ์เจ้าวาดวัด ตั้งหลังใหม่เสร็จปุ๊บเนี่ยต้นโพตาย เพราะว่าเองต้นโพนั้นมันไม่ชอบปูนไอ้ต้นทั้งหลายทั้งปวงมันไม่ชอบปูนรากโดนปูนตายเลยก็เลยเขาได้ตัดทิ้งนะแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จมาปลูกต้นนี้ปัจจุบันนะก็ ข้างนี้ก็จะมีพระพุทธรูปองค์ที่ควรที่จะกล่าวถึงสักนิดหนึ่ง เป็นพระศิลาโบราณ พระที่ของเก่านะนะ แล้วสมัยก่อนเนี่ยพวก พวกศุลกากรเนี่ยเขาไปยึดพระนะคนที่มาวัดบวรสมัยก่อนก็จะเห็นว่าข้างในรั้วเนี่ยมันจะมีพระหลายขนาดเต็มไปหมดนะแล้วเนี่ยเราได้ชมพระอุโบสถพระเจดีย์ยังเก่งวิหารพระศาสดาก็จบ แต่ทีนี้ก็มีคณะบางคณะที่เดี๋ยวท่านดูหน้าหนึ่งนะนะ อันเนี้ย อ่าอันนี้คือซีกซีกฝั่งถนนเดี๋ยวเราเดินถ้าท่านเหนื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะแล้วก็เราก็ยกรถอะไรก็ได้นะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปให้รู้จักสถานที่ สมพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านโปรดเกล้าให้รื้อหลังนี้ตำหนักปัญญา ซึ่งเดิมทีอยู่ใน สวนขวาในพระบรมมหาราชวัง นะให้ย้ายมาปลูกใหม่ในวัดบวรนิเวศเพื่อเป็นตำหนักของเจ้าฟ้ามกุฎนะสร้างมาสอง ไปถึงว่ามีก่อนนะแล้วก็รื้อมาสองสองสามเจ็ดเก้านะ แล้วเจ้านายเนี่ย ที่ที่พระยศสูงเนี่ยโดยมากท่านจะมีท้องพระโรง ของรัชกาลที่สี่ตรงที่ตึกที่หน้าต่างเขียวนะเมื่อก่อนท่านจะมีท้องพระโรง ทำด้วยไม้ แต่หน้าตามันเป็นยังไงไม่มีใครทราบไม่เคยถ่ายรูปไม่เคยวาดภาพ แล้วพระจอมท่านทรงรื้อออก แล้วสร้างตำหนักใหม่ หมายว่าจะไว้ใช้ทำงาน นะแต่ยังไม่แล้วเสร็จเนี่ยถึง สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะฮะสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จสวรรคตนะก็รัชกาลที่สี่ท่านได้ สละประเทศท่านเงยหน้าขึ้นไปดูนะเขาก็จะมีเครื่องหมายของรัชกาลที่ห้าเกี้ยวนะฮะ นะฮะ ก็ให้คือเดิมทีอยู่แล้วเขาเป็นหมอนะเขาก็จะใช้วิชาชีพหมอเพื่อล่อลวงให้คนเข้ารีด นะ ค่ะ แต่ทีนี้เขาไม่เก็บไม่เก็บค่าธรรมเนียมค่าหมอนะ แต่ทีนี้อ้าวเขาก็ต้องกินเหมือนกันเนี่ยเขามีปากมีท้องนะ ทีนี้เขาก็หันไปประกอบอาชีพเป็นโรงพิมพ์ ทีนี้ปัญหาเกิดตรงที่ว่าเราเป็นชาวพุทธเราก็เอาไปจ้างเขาให้พิมพ์หนังสือสวดมนต์หนังสือปาฏิโมกข์หนังสืออะไรเงี้ยเขาไม่ยอมพิมพ์เขาก็บอกว่าเนี่ยมันสรรเสริญพระพุทธเจ้าอ่ะไม่ได้
เกี่ยวกับเขา
เออ รัชกาลที่สี่ท่านก็เลยมีพระดำริว่าท่านสร้างโรงพิมพ์ แล้วสร้างตรงสถานที่ตรงนี้ นะข้างล่างก็เป็นโรงแท่นแท่นพิมพ์แล้วข้างบนเป็น ห้องเก็บพัสดุนะ ก็ต่อมาใน สองพัน สี่ร้อยห้าสิบแปดนะตรงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะรัชกาลที่สี่เนี่ยเนื่องจากว่าไอ้รัชกาลที่หกเนี่ยเนื่องจากว่าท่านทรงผนวชที่นี่ แล้วสมเด็จอาเนี่ยท่านเป็นพระราชอุปัชฌาจารย์หรือเป็นอุปัชฌาย์เนี่ยสร้างท้องพระโรงให้เป็นท้องพระโรงของพระองค์ท่าน เราจำได้ไหมว่าเราเล่าเรื่องพระรูปปูนรัชกาลที่สี่ ที่เจดีย์จำได้ไหมพระรูปปูนอยู่ในห้องพระฉาดเนี่ยห้องเนี้ยตึกเนี้ยแบ่งเป็นสองห้องห้องเล็กๆเขาเรียกว่าห้องพระฉาดก็จะมีพระบรมรูปแล้วก็มีพระฉัตร เศวตฉัตรนะเก้าชั้นแล้วนอกนั้นนะก็เป็น ห้องใหญ่แล้วก็จะมีพระแท่น ของสมเด็จมหาสมณะนะฮะ เมื่อกี้นี้ก็ลืมเล่าไปอย่างหนึ่งจำได้ไหมว่าที่พูดถึงสามชั้นของสังฆราชนะเรียกเป็นสังฆราชไม่ว่าชั้นไหนเนี่ยท่านจะมีแท่น นะแต่ธรรมยุทธ์ไม่นั่ง เราไม่นั่งเราจะเอาพระพุทธรูปวางแทนแต่บางทีมหานิกายเขานั่ง นะก็เหมือนเป็นพระที่นั่งอะว่างั้นเถอะนะ ทีนี้ในห้องเนี่ยก็จะมีพระแท่นแล้วก็ตอนที่สมเด็จมหาสมณะหรือแม้แต่สังฆราชเนี่ยสิ้นพระชนม์บางทีก็เอาพระโกศมาไว้ที่นี่ นะแต่ทีนี้ก็แล้วแต่วัดความสะดวกบางทีก็ใช่บางทีก็ไม่ใช่นะอย่างสมเด็จวัดมกุฏเนี่ยที่สมเด็จจวนอุทัยยีเนี่ยพระโกศของท่านเอาไว้ที่นี่ แล้วตรงข้างหน้านะเราก็จะมี อนุสาวรีย์ ถึงสมเด็จกรมพระยาปวเรศ จำได้ไหมผมบอกว่าสมเด็จกรมพระยาปวเรศเป็นที่ไว้ไว้พระราชฤทัยมากๆของรัชกาลที่ห้า ทีนี้สมเด็จกรม พระยาปวเรศท่านโปรดที่จะนั่งข้างนอก นะรับแดดเนี่ย ก็เลยสร้างอนุสาวรีย์เนี่ยเพื่อไม่ให้คนเดินข้ามไปที่ท่านเคยนั่งให้ต้องเดินอ้อมนะ แล้วผมเคยได้ยินไม่รู้มันจริงหรือเปล่านะตอนที่มีนักโทษประหารเขาแห่มาเขาจะแห่มาอย่างนี้นะก่อนที่จะเป็นดัดคอนะฮะที่ ที่ อะไรตรงข้ามกับวัดเทพศิรินทร์ พระพลาชัยนะก็นั่นเป็นสถานที่เขาประหารชีวิตนะ ถ้าสมเด็จนั่งอยู่เขาจะปล่อยนักโทษ โอ้ยนักโทษคงจะสวดน่าดูขอให้อยู่ขออยู่อย่าได้รับนิมนต์ออกไปข้างนอก
ขอให้อยู่
นะแต่อย่างที่บอกนะเป็นเรื่องเล่าไม่ได้ไม่ทราบว่ามันจะจริงหรือเท็จขนาด แล้วสมเด็จก็เคย ทรงพระนิพนธ์เรื่องหนึ่งวิเคราะห์ไม้สุคต ไม้สุคตก็กล่าวไว้ในวินัยว่าจีวรของเราเนี่ยพอวัดตามไม้สุคตนะฮะ ทีนี้เวลาต่อมาไม้สุคตมันไม่แน่นอนว่าเอ๊ะมันเท่าไหร่กันแน่ สมเด็จท่านวิเคราะห์ไม้สุคตเขียนหนังสือเล่มหนึ่งเรียกว่าสุกตะวิตถีวิธานนะไปพิมพ์ที่ลังกาโอ้โหดังระเบิดนะฮะแล้วข้างหน้าเนี่ยจะมีแผ่นทองเหลืองท่านไปดูนะฮะมีแผ่นทองเหลืองแล้วก็จะเทียบไม้สุคตกับเซนติเมตรช่างไทยแล้วก็นิ้วสากล ท่านไปดูนะ เนี่ยข้างบนไม้สุคต ทางไม้ไทยนี่นิ้วนี่เซนติเมตร ท่านได้ความอย่างนี้คือจำได้ไหมที่ในพุทธบาทเนี่ยบอกว่าบางคนเขาเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเท้าใหญ่ขนาดนั้นจริงๆเขาเชื่อว่างั้นนะ คือข้าวก็มี แต่ว่า ให้เป็นโรงเรียนให้เนรเรียนบาลีให้อะไรต่ออะไรนะฮะก็ สารพัดประโยชน์นะฮะ แล้วแม้แต่ตอนที่ผมมาเนี่ยก็มีข้างหน้ามีร้านขายหนังสือแล้วก็เป็นที่ ฝึกหัด พระไปต่างประเทศนะไปเป็นเป็นธรรมทูตไปต่างประเทศแต่ตอนที่เรามีสองร้อยปีครบ พระราชสมภพพระจอมเกล้าเนี่ยนะ พระจุลพระจอมเกล้าเนี่ยท่านก็ ให้เอาออกทั้งหมดนะก็ รักษาให้แบบเดิมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็อย่างมากก็มีแค่พุทธภูมิเท่านั้นเองนะ ตำหนักบรรจบนะแล้วเวลาท่านเห็นรูปภาพเก่าๆเนี่ยที่พระเจ้าอยู่หัวทรงถวายพระองค์เป็นศิษย์เนี่ยนะฮะถือธูปเทียนแพเนี่ยนะก็ถวายที่ห้องข้างบนเนี่ยนะฮะแล้วเวลาเห็นท่านลงบันไดเนี่ยมันก็บันไดเนี่ยนะ แล้วนี่ก็มีคณะเสียทองที่ขึ้นไปทางเหนือ ก็เป็นวัดใหม่เป็นวัดบวร แล้วตรงทองเนี่ยไปปิดทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าวัดเป็นทองสุทธาวาส แล้ว ประวัติความเป็นมาของวัดรังสีสุทธาวาสก็คือสมเด็จพระสัมพันธวงศ์เธอ เจ้าฟ้า กรมขุนอิสรานุรักษ์เป็นผู้สร้างนะแล้วจริงๆท่านก็เป็นเสด็จน้าในรัชกาลที่สี่นะก็เป็นพี่ของแม่รัชกาล ที่สี่นะก็ ท่านก็เป็นช่างนะท่านก็ท่านก็
ลืมลืมไม่เชื่อ
ได้ข่าวว่าท่านแกะบานประตูท่าน
ท่านเจมเลย
ออกแบบพระประธานในโบสถ์นะซึ่งเป็น
ตั้งอยู่อะ
หาอะไรอะ หาอะไรหาเต่าอะ งูเหลือม มันเลื้อยมันต้นไม้เปล่า